ดวงชะตารายวัน วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ ภาพรวม วันนี้เป็นวันของท่าน พลังงานของดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน จะโดดเด่นเป็นพิเศษ แม้จะเป็นวันรวนเร แต่ก็เป็นโอกาสดีสำหรับการใช้สติปัญญา การสื่อสาร และการปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ วันรวนเรนี้ไม่ได้เป็นอุปสรรค แต่เป็นโอกาสในการใช้ทักษะการปรับตัว และการสื่อสารที่เป็นเลิศของตนเองให้เกิดประโยชน์สูงสุด การที่วันพุธเป็นวันของดาวพุธ และดาวพุธเองก็อยู่ในตำแหน่งที่เน้นการทบทวน พลังงานเหล่านี้กลับสอดคล้องกับธรรมชาติของผู้เกิดวันพุธ ที่ฉลาด ไหวพริบดี และปรับตัวเก่ง ดังนั้น แทนที่จะเป็นอุปสรรค มันกลับเป็นโอกาสให้ผู้เกิดวันพุธ ได้ใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการนำทางผ่านความไม่แน่นอน และใช้ความคล่องตัวในการทำธุรกรรม หรือการสื่อสารให้ประสบความสำเร็จ การงานมีเกณฑ์ต้องเผชิญกับความกดดัน หรือความเครียดจากการทำงาน แต่ด้วยความพยายามและไหวพริบของท่าน จะสามารถผ่านพ้นไปได้ เหมาะกับการนำเสนอผลงาน การสอบสัมภาษณ์ หรือการเจรจาที่ต้องใช้ทักษะการสื่อสารสูง การเงินอยู่ในเกณฑ์คล่องตัวดี มีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่จะมีรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวค่อนข้างมาก เหมาะกับการทำธุรกรรม การซื้อขาย หรือการเจรจาด้านผลประโยชน์ทางธุรกิจ ความรัก คนโสด มีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆที่มีไหวพริบ และฉลาด แต่ความสัมพันธ์อาจยังไม่แน่นอน ควรใช้เวลาในการทำความเข้าใจกันซึ่งกันและกัน คนมีคู่ ความสัมพันธ์ยังคงราบรื่นดีอยู่ แต่ควรระวังเรื่องการสื่อสาร ที่อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดเล็กน้อย การเปิดใจพูดคุยกัน จะช่วยให้ความรักมั่นคงยิ่งขึ้น สุขภาพ สุขภาพกายโดยรวมแข็งแรงดี แต่อาจมีอาการเกี่ยวกับระบบประสาท หรือความเครียดจากการคิดมาก ควรดูแลสุขภาพจิตใจให้ดี หาเวลาพักผ่อน และทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม ความลังเล หรือการเปลี่ยนแปลงแผนกระทันหัน อาจทำให้สิ่งที่ต้องการไม่สำเร็จตามที่หวัง การสื่อสารที่ผิดพลาด อาจนำไปสู่ความเข้าใจผิด คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ การงาน ใช้ความสามารถในการสื่อสาร และเจรจาให้เกิดประโยชน์สูงสุด ตรวจสอบรายละเอียดงานและเอกสารให้ถี่ถ้วน การเงิน วางแผนการใช้จ่ายสำหรับครอบครัวให้รอบคอบ และหลีกเลี่ยงการลงทุนที่ซับซ้อน ความรัก สื่อสารด้วยความชัดเจนและตรงไปตรงมา หลีกเลี่ยงการคิดไปเอง สุขภาพ ฝึกการทำสมาธิ หรือโยคะ เพื่อผ่อนคลายความเครียดและรักษาสมดุลของจิตใจ